การดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงเดือนถือศีลอดค่ะ ด้านสาธารณสุขจังหวัดสงขลาออกมาแนะนำพี่น้องประชาชนชาวมุสลิมนะคะที่ต้องถือศีลอดในช่วงนี้ โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องรับประทานยานะคะในการที่จะรักษาสุขภาพค่ะ โดยมีคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับการที่จะถือศีลอดอย่างไรให้ปลอดภัย โดยเฉพาะในช่วงที่สุขภาพร่างกายเองก็มีปัญหาค่ะ นายแพทย์สงกรานต์ไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะออกมาแนะนำค่ะว่าในเดือนรอมฎอนหรือว่าช่วงถือศีลอดจะเป็นช่วงที่ชาวมุสลิม ได้ปฏิบัติตามศาสนบัญญัติ ซึ่งตามความหมายก็คือการงดเว้นการรับประทานอาหารเครื่องดื่มทุกชนิด รวมไปถึงการงดกระทำกิจกรรมที่ไม่เกิดประโยชน์ หรือว่าการกระทำที่ขัดกับหลักคุณธรรม เป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพป้องกันโรค แล้วก็ป้องกันการเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้น ทางสาธารณสุขขอไปค่ะทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะจึงมีข้อแนะนำในการดูแลสุขภาพในช่วงนี้โดยหนึ่งค่ะสำหรับคำแนะนำในการกินอาหารเพื่อสุขภาพในช่วงเดือนถือศีลอดก็คืออาหารมื้อเช้าแล้วก็อาหารมื้อเย็นควรจะเริ่มด้วยอาหารนะคะที่เป็นอาหารเหลวย่อยง่ายไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานน้ำผลไม้หรือว่าผลไม้เพื่อให้กระเพาะได้มีการปรับตัวหลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยากค่ะเพราะว่าจะทำให้กระเพาะทำงานหนัก นอกจากนี้นะคะก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเค็มจัดเพราะว่าจะทำให้กระหายน้ำได้ระหว่างการถือศีลอดอาหารมื้อเย็นควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มากเกินไปการรับประทานอาหารอย่างรวดเร็วอาจจะเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อและเกิดอาการกรดไหลย้อนได้ นอกจากนี้นะคะก็ให้หลีกเลี่ยงการนอนทันทีหลังรับประทานอาหารเสร็จควรเว้นเวลาอย่างน้อย สองถึงสี่ ชั่วโมงหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัดทั้งประเภทหวานมันเค็มหรืออาหารที่มีไขมันสูง ขณะที่กลุ่มที่ต้องรับประทานยาทั่วไปนะคะที่ต้องกินยาวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งทั้งก่อนหรือว่าหลังอาหารมื้อเช้าให้กินก่อนหรือหลังอาหารในช่วงหัวรุ่งยากินก่อนหรือว่าหลังอาหารมื้อเย็นให้กินก่อนหรือว่าหลังละศีลอด โดยยาที่กินก่อนอาหารเย็นสามารถกินร่วมกับการละศีลอดด้วยอินทผลัมและน้ำธรรมดาได้นะคะจากนั้นก็กินอาหารเย็นตามปกติ ส่วนยาที่ต้องกินวันละสามครั้งก็คือมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นนะคะให้เพิ่มตอนก่อนนอนประมาณเวลาสี่ทุ่มอีกหนึ่งมื้อก็คือมื้อเที่ยงเนี่ยก็ไม่ได้รับประทานอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือให้ทานมื้อเช้ามื้อเย็นแล้วก็ทานอีกมื้อหนึ่งก็ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม ส่วนยาที่ต้องกินวันละสี่ครั้งนะคะอย่างเช่นยากลุ่มปฏิชีวนะให้กินหนึ่งเม็ดหลังละศีลอดหนึ่งเม็ดก่อนนอนและสองเม็ดหลังมื้ออาหารในช่วงหัวรุ่งเพื่อเพิ่มระดับยาในช่วงตอนเช้าหรือเปลี่ยนเป็นยากลุ่มอื่นๆซึ่งสามารถกินยาวันละสองครั้งได้แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ ทั้งนี้นะคะการปรับลดการกินยาแนะนำเลยค่ะว่ากลุ่มที่มีปัญหาสุขภาพหรือว่าต้องทานยาควรจะมีการปรึกษาแพทย์ก่อนไม่ควรจะงดยาด้วยตัวเองเพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบการรักษาซึ่งหากคุณผู้ชมนะคะที่มีปัญหาสุขภาพที่เป็นชาวมุสลิมช่วงนี้เนี่ยก็ควรจะสอบถามรายละเอียดไปได้ที่สถานบริการสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านค่ะ